แต่กูบอกเลยอย่าไปทำของกงสีเขากงสีโคตรเหี้ย
มัน ทำไมวะ
งานแบบไอ้เหี้ย ล้นหัว
โอ้ย
ถ้าไม่เชื่อมึงลองไปทำมึงลองไปทำเลย
มันน่าจะของกูมันน่าจะไม่ได้ใกล้ๆหรอกวะไอ้เหี้ยน่าจะเป็นละแวกนครปฐมอะไปไหนหมดวะเพื่อนกูไปไหนหมดอะ ไม่มีแล้วดิเพื่อนโอ้โหกูตายแน่นอน เฮ้ยเฮียเวอร์จังวะ เฮ้ยอะไรของกูวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ขนาดเพื่อนไม่ตามกู ไม่ทัน โอ้โหตัวนี้ มันเหลือจับให้จับผมเหรอ โอเคเอาดิ เอาดิมันดราก้อนแชนยังอะดราก้อนแชนยังไม่ด่าเหรอด่ายังเฮ้ย โอ้โห นาคอสใครวะ สวย เฮ้ยเอา double kill เรื่องอะไรวะ บอกเลยถ้าเป็นอย่างนี้ไม่น่าเสียดาวแล้วล่ะ ถ้าจะขนาดนี้ไม่น่าเสียดาวแล้วอะมีคนค้ำคนหนึ่ง ป่ามันตายนะต้องเอาของหน่อยนะครับผม เฮ้ย เอ้า เป็นไรอ่ะ มาแล้ว กูโดนเอลสูเหรอ เกือบตายงง จับได้จับได้ มันมีฟิกปะวะไม่ได้นับปะพูดได้ เจ็บหมดเจ็บหมดอันติไปแล้วอันติไปแล้ว ฟิกเกอร์ผมโดนว่ะ มีอะไรช่วยปะ โอเคสวยน้อง ตีป้อมอยู่ จับได้นะ โอ้ เกมนี้บอกเลยนะว่า Capheny เล่นโคตรยากแต่ก็ยังรอดมาได้ฮะ จริงเล่นยากจริงเกมนี้
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยและหุสแกง กดไปที่ใต้ description และคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ราม
คือแจ้งล่วงหน้าแจ้งล่วงหน้าถ้ามีเหตุจำเป็นแจ้งถ้าเหตุธรรมดาแจ้งล่วงหน้า1 เดือนนะเว้ยมันไม่มี3 เดือนไม่มี
ใช่ใช่แต่ว่าเนี่ยตามสัญญากูอ่านมาแล้วเขาบอกว่า3 เดือนแล้วอย่างนี้ทุกคนด้วย
แต่กูบอกเลยอย่าไปทำของกงสีเขากงสีโคตรเหี้ย
มัน ทำไมวะ
งานแบบไอ้เหี้ย ล้นหัว
โอ้ย
ถ้าไม่เชื่อมึงลองไปทำมึงลองไปทำเลย
มันน่าจะของกูมันน่าจะไม่ได้ใกล้ๆหรอกวะไอ้เหี้ยน่าจะเป็นละแวกนครปฐมอะ ไปไหนหมดวะเพื่อนกูไปไหนหมดอ่ะ กูไม่มีแล้วดิเพื่อนโอ้โหกูตายแน่นอน เฮ้ยเฮียเวอร์จังวะ เฮ้ยอะไรของกูวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ขนาดเพื่อนไม่ตามกู ช่างแม่มันโอ้โหโดน มันเหลือจับให้จับผมวะ โอเคเอาดิ เอาดิมัน Dragon Chant ยังอะ Dragon Chant ยัง มันยังไม่ด่าเหรอด่ายังเฮ้ย โอ้โห ไอ้นาคอสใครวะ สวย เอา double kill เรื่องอะไรวะ บอกเลยถ้าเป็นอย่างนี้ไม่น่าเสียดาวแล้วล่ะ ถ้าจะขนาดนี้ไม่น่าเสียดาวแล้วอะนะแต่ไม่มีใครมาเล่นด้วยทุกคน มีผู้ไม่อยู่ไอ้แก่ แก่ไหนวะ โอ้มันก็ฟรีชิบหายเลย ทำอะไรมันไม่ได้เลยโดนยัดตลอดเลย เกมนี้ผมเล่นดีนะบอกเลยแต่ไม่มีที่อยู่ว่ะ เจอนาคอร์แล้ววันนี้เราบอกเราดาร์ไม่ค่อยดีด้วยดาร์ไม่ดีมากเลย สู้ไม่ได้เลยอ่ะ มูหลาดโคตรฟรี เดี๋ยวแม่งมาใหม่ด้วย เดี๋ยวแม่งมาอีกรอบมูหลาดเดี๋ยวแม่งมาอีกรอบบอกเลย ดาร์กหน่อยดาร์กหน่อย มาเนี่ยมาเนี่ย มาแล้วมาแล้วชื่อเกมชื่อค่านายน้อยนะโอเคครับผม แบงค์คอนยังอ่ะเอาขอคอนได้ไหมขอคอนขึ้นได้ไหม ขออย่างน้อยเคยขึ้นคอนก็ได้ขอขึ้นคอนก็ได้ผมมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม นี่ต้องขออนุญาตเลยแน่ประสบการณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะ เฮ้ยโดนจับขอบคุณครับโอเคมันมากันเต็มเลยเฮ้ยทำไมกูโดนสโลวะ โอ้ยกูเหมือนเล่นคนเดียวจริงไอ้เหี้ยแม่งมา5ตัวตลอดเลยทั้งป่าทั้งเหี้ยอะไร timing มันดีกว่าเราอะ ฝั่งมันพร้อม fight กว่าเราเยอะไอ้เหี้ยป่ากูไปไหนก็ไม่รู้ มึงเห็นไหมว่ามันมาแล้วจะโลหมดแล้วน่ะ มึงมาดิป่ามึงยังมาโอ้ยเอ้ยมึงไม่ดู map เลยอ่ะมึงดู map ดีมันจะตายหมดแล้วแล้วมึงมาทำอะไรมันไปหมดแล้ว ไอ้เหี้ยป่านี่แม่งเมากาปะวะไอ้สัตว์ จังหวะที่แม่งน่าเล่นก็ไม่เล่นมูลามันหลุดพี่หลุดเดี๋ยวนี้ มากสุดที่8ดาวดีมากครับผม หลุดก็ละโอ้โหเก่งขนาดนี้ อะไรของแม่มวะ งงเกิน ผมเล่นผมว่ามันเล่นดีนะแต่เกมนี้ผมไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เล่นทุกคน โดนปิดโดนอะไรตลอดอะแล้วเพื่อนเราไม่ทันเวลามันมาเล่นอะเข้าใจปะ แล้วหงุดหงิดชีวิตเหลือเกิน น่าจะโดนโฟกัสได้แหละเห็นปะ ผมว่านาคอสไม่เป็น มันอาจจะพอเล่นได้แต่ผมว่า timing มันยังงงๆอยู่อะมันยังเอออยู่อะ การตัดสินใจของมันนะขอวิจารณ์เลยเพราะว่าสกอร์ผมก็ค่อนข้างสวยอะนะพูดได้เยอะ ถ้าเล่นกากจะได้อยู่เงียบๆประเด็นจะได้ยิงหรือเปล่า late game ผมอะ โดนแค่2ตัวนี้ก็ไม่น่าเหลือทุกคน มันมี flicker มันก็ถึงตัวผมแล้วนะ เปิด map แล้วเปิดตาแล้ว เลี้ยง stack ไม่ใช่อะไรทุกคนเลี้ยง stack อยู่ มันคุม map ไปแล้วอ่ะแล้วคือ mage ตัวนี้มันเป็นตัวตอดอะเข้าใจปะ มันตอดอ่ะ ทำอะไรได้มึงมันตอดมันตายไหมล่ะเฮ้ย อุ้ยเชี่ยมันกลับแล้ววะ สวยน้องเอาให้ตายโอเคมีแท็บมีคุณสกายที่แท็บเนาะ เอา object แล้วกัน ไม่ติด debuff แล้วจ้า ขอให้ได้ยิงเหอะขอได้ยิงเหอะแรงแน่นอน แต่ประเด็นคือ late game ผมน่าจะไม่มีช่องยิงไงนะ ทั้งนาคอสทั้งอ้อยนะผมทั้งโอเมนอีกยัดกระจุย ผมไปกินข้าวแล้วชื่อว่าไปกินข้าวแล้วโอเคผมเดี๋ยวเจอกันน้องไปกินข้าวแล้วเลิกซื้อข้าวอร่อยๆกินนะฮะจะมีประโยชน์นะผม มีประโยชน์มากเลยฮะ เปิดก่อนไม่ค่อยได้เลยดิให้สกายยัดก่อน ไปแล้วทีเดียวพอหนาวหนาไปหนาวหนาไป ตายไป6แล้วอ่ะตอนนี้ ปาดว่ะ กูลนละ กูเยอะว่ะคุณสกายเยอะจริงเพื่อนเราไม่ครบนาคอสฟาร์มอยู่ timing อย่างแย่ ถอยเลยถอยเลย โอ้โหกูโดนอะไรก่อน กูโดนอะไรวะเนี่ยผมจะพาพี่ลุงเอง ผิดหนูหิวข้าวไปกินข้าวเลยฮะเร็วๆเลยนะไปหิวข้าวไปกินข้าวนะสกายดาวปะ ไม่น่าทัน ไม่มาเอาวะนาคอสไม่เอาฟ้าวะมึงจะให้เมดเหรอ มึงติดแฟนซะด้วย มึงโดนแล้ว ข้างหน้ามีไม่มีปะมี จับกูสกายยังจับแล้วจับเราจะได้เล่น หาช่องเล่นทุกคน ไม่ค่อยมีช่องยิงเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันต้องใช้เวลาทุกคน และตัวที่มันทำให้เวลาเราสั้นลงก็พวก assassin ทั้งหลายนี่แหละนาคอสอ้อยนะฉะนั้นมันเล่นยากมากนะผมบอกเลยเกมนี้กูโดนละ มันมาแล้วจ้ามันยึดพุ่มยึดอะไรง่ายกว่าเยอะๆเลยอะ ทำอะไรอะสกายใจเย็น ผมดูหลังอยู่ดูหลังอยู่สาดไปอยู่สาดไปอยู่ ไอ้เชี่ยมันรอดว่ะ พี่แท็บหน่อยจ้าดาร์กได้นะ แต่กูแต่ต้องมีคนค้ำคนหนึ่งอะ ป่ามันตายนะต้องเอาของหน่อยนะครับผม เฮ้ยเอ้า เป็นไรอะ มาแล้ว ได้เราได้ปะ โอเคได้ กูโดนอะไรวะเนี่ยกูโดนอะไรวะ กูโดนเอลสูเหรอ อยู่ดีก็เกือบตายงง จบได้จบได้ มันมีฟิกปะวะไม่ได้นับป่ะคุณกาย เจ็บหมดเจ็บหมดอันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว ฟิกเกอร์ผมโดนว่ะ มีอะไรช่วยปะ โอเคสวยน้อง ตีป้อมอยู่ ไม่จบได้นะ โห เกมนี้บอกเลยนะว่า Capheny เล่นโคตรยากแต่ก็ยังรอดมาได้เงี้ย จริงเล่นยากจริงเกมนี้ ช็อตเดียวรู้เรื่อง15 นาทีนะครับผมมันตายกันทีละตัวนะเราไม่ได้อ้อยมาก่อนนะ เสร็จปุ๊บ มูหลาจะมาเช็คของมันล่อโบ๊ะเข้าไป <laughs> ได้ dark แบบ 100% นะครับนี่ ขอที่2ก็ได้นะอาจจะไม่ค่อยผลงานไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ขอที่2ก็ได้ โอ้ยที่3หนักเลยเฮ้ย แล้วมันได้ MVP ว่ะเรื่องอะไรวะ มึงเรื่องอะไรเนี่ยมึงได้เรื่องอะไร มึงได้เรื่องอะไรฮัลโหล damage กูก็เยอะกว่ามึงแล้วแต่